วันนี้ค่ะใครหากระบะแคปออโต้นะคะพร้อมแม็กใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะคะ วันนี้เงิน หมื่น สองหมื่น เก็บไว้ในกระเป๋า มารับคันนี้กลับบ้านค่ะ ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ค่ะ แถมพิเศษนะคะ ใครมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ดูจนจบท้ายคลิปมีสิทธิพิเศษสำหรับใครที่อยากผ่อนอีกทีปีหน้า คันนี้จะสวยขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยค่ะ ที่รับชมอยู่นะในช่องทางต่างๆของเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ค่ะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว แล้วก็ใกล้เทศกาลน้ำท่วมของบ้านเราแล้วนะคะ วันนี้ใครที่อยากจะหารถกระบะสักหนึ่งคันค่ะ วันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรถคันหนึ่งที่โบต้องบอกเลยว่าใครที่หากระบะ อยากมีกระบะคันแรก อยากมีรถคันแรกกระบะแคปออโต้เป็นจุดที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะโบจะเล่าให้ฟังอย่างนี้คันนี้นะคะเป็น ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า ตัว Space Cab S Auto ค่ะ ทุกคนข้อดีของเจ้าตัว D-Max คันนี้โบต้องบอกก่อนเลยนะว่าหนึ่งเป็นกระบะที่สามารถขนของได้ด้วย แล้วก็เป็นกระบะแคปเปิดได้ที่สามารถนั่งได้กันทั้งครอบครัวนะคะ ลืมภาพแคปสมัยเก่าได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคันนี้เนี่ยอย่างที่โบบอกว่านอกจากจะเป็นกระบะแล้วคุณผู้ชายขับได้แน่นอนนะคะเพราะว่ารถสูงหนีน้ำได้ขนของได้นะคะ แถมยังเป็นเกียร์อัตโนอัตโนมัติหรือว่าเกียร์ออโต้อันนี้เนี่ยสาวๆสามารถขับได้ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าซื้อไปคันเดียวเนี่ยลูกๆก็นั่งได้คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งได้นะคะ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงขับได้หมดเลย และที่สำคัญคันนี้ด้านในมีจอ Android กล้องหลังให้เรียบร้อยแล้ว ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้สาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าโอ้อยากขับกระบะจังเลยแต่ทำยังไงดีล่ะ มันยาวอะรถมันยาวแล้วมันดูยากนะคะ เพราะว่าเดิมโรงงานมาไม่มีจอให้คันนี้แถมจอ Android ให้แล้วอ่ะเดี๋ยวพาดูบอดี้รอบคันกันก่อนจ้ะอันนี้นะคะเป็นตัวสีขาว Space Cab S Auto เดิมทั้งคันนะคะการันตีการตรวจสภาพจากนะคะเว็บไซต์รถโดนใจ โดยบริษัท Pro Inspection นะคะที่ตรวจสอบให้แล้วรอบคันค่ะฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าซ้ายขวาแชสซีนะคะโครงสร้าง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดว่าคันนี้มีชนหนักหรือเปล่านะคะด้านในนั้นจะบอกหมดเลย ใครอยากได้ตัว warranty รับประกันสามารถทักมาขอกับฝ่ายขายของเราได้ คันนี้สิ่งที่ให้มาก็คือนี่เลยค่ะแม็กนะคะพร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่ล้อแอบกระซิบก่อน ถ้าวันนี้ลูกค้าบอกว่าคุณโบพี่อยากได้ Space Cab S Auto แต่พี่ไม่อยากได้แม็กพี่ขอเดิมๆได้ไหมได้หมดจัดให้ได้หมด หรือใครอยากได้แม็กลายไหนนะคะอยากได้หกก้านห้าก้านมาคุยกันได้เราจัดให้หมดเช่นเดียวกันค่ะนี่เจ้าของเดิมใส่ตัวมือครอบนะคะที่เป็นคาร์บอนมาให้เรียบร้อยแล้วเป็น Kevlar มาให้เรียบร้อยแล้วทุกคนดูดิปะก็คือมันก็สะดวกสบายนะเพราะว่าเข้าใจเลยบางคนอ่ะสาวๆเอามือไปขูดเอาเล็บไปขูดมันจะเป็นรอยกับรถจะทำให้รถเสียนะคะ แล้วก็เหมือนที่โบแจ้งไปลืมกระบะภาพแบบเก่าได้เลย เพราะอันนี้คือ Space Cab S Auto ที่เป็นแคปเปิดได้แล้ว รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะคะทุกคนค่ะแผ่นเพจลง ยี่สิบเอ็ด แท้ belt ลง ยี่สิบเอ็ด แท้ ทุกคนดูด้านในเสียก่อน แบบอย่างที่โบบอกไปค่ะ D-Max เนี่ยข้อดีทุกคนคืออะไรรู้ไหมคือด้านในเนี่ยนะคะเขาเป็นเกียร์ออโต้และเห็นจอ Android กับกล้องหลังไหมปกตินะคะออกห้างมาเป็นจอ ดี วี ดี ธรรมดา แต่อันนี้เราจัดให้แล้วค่ะพร้อมกับจอ Android แล้วก็กล้องหลัง เพราะฉะนั้นสาวๆแม่บ้านขับได้อย่างแน่นอน คราวนี้มาดูรอบคันกันต่อทุกคนค่ะดูดิพอเป็นแคปออโต้เปิดได้นะ อะไรอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดนะ อันไหนมีชน อันไหนมีจิ้มมา อันไหนมีอะไรมาทุกคนดูดิเห็นปะหัวนงหัวน็อตนะคะ มีปุ่มเล็กๆสามปุ่มเหมือนกันทุกหัวมีเลข ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนอะไรใดทั้งสิ้นเลย ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอดเลยคันนี้เดิมทั้งคันสวยมากๆนะคะ เหมือนที่โบแจ้งไปนะทุกคนนะว่า ถ้าวันนี้เนี่ยอยากได้รถสักหนึ่งคันช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้อยากลงทุนนะคะโบก็แนะนำว่าให้ดูมือสองเป็นทางเลือกค่ะ เพราะวันนี้นะคะคันนี้เนี่ยสามารถออกรถเริ่มต้นนะคะศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนนะ ยังสามารถผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน เท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ใครได้คันนี้ออกรถเฉพาะเดือนนี้ รับรถเฉพาะเดือนนี้ มีโปรพิเศษผ่อนอีกทีปีหน้าด้วย ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะ ใครอยากได้รถไปเที่ยวปีใหม่ทุกคนค่ะจัดเลยคันนี้สภาพเหมือนป้ายแดงนะทุกคนนะโฉมเดียวแบบคือสภาพเหมือนป้ายแดงเลย แล้วก็ที่สำคัญนะโบจะบอกว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถ และยิ่งไปกว่านั้นนะ คือสามารถผ่อนทีปีหน้าได้ด้วยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะ อ่ะมาดูฝั่งนี้น็อตหกตัวเจ็ดตัวแปดตัว ริมประตู ให้ตากล้องซูมให้ดูชัดๆเลย มีริ้วรอยไหมคะ มีรอยขีดข่วนไหมคะ ไม่มีเลยนะทุกคน ดูดิ สวยมากนะคะสำหรับ คันนี้ และนี่คือดูดิ ข้อดีของ Space Cab S Auto สำหรับโบโดยส่วนตัวที่อยู่กับรถมา แล้วก็ได้ลองเปรียบเทียบกระบะออโต้ที่เป็นตัวเตี้ยนะคะ Isuzu D-Max เขามีระบบ A-Off กับระบบการลื่นไถลมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบสบายใจได้เลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ใช้งานไม่ได้เยอะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า เชื่อว่าหลายคนเห็นคันนี้เนี่ย หลายคนคงจะคิดว่ารถมาชนมาแน่ๆเลย รถอะไรปี ยี่สิบเอ็ด ใหม่ขนาดนี้นะคะ ประตูไม่ชนชนหน้าแน่เลย เดี๋ยวไปดูหน้ารถกันว่ารถคันนี้ชนหน้ามาหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องเครื่องค่ะของเจ้าตัว D-Max คันนี้ ซึ่งหลายคนที่กังวลอยู่ว่า เอ๊ะ รถมันชนหนักมาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่เลยค่ะ สาดมาตั้งแต่ฝากระโปรงก่อนเลย ฝากระโปรงเดิมขนาดนี้ น็อตสีสวยขนาดนี้นะคะ ทุกคน เดิมๆแบบนี้ เม็ดอาร์คโครมแบบนี้ ไม่มีรอยตะเกียบแบบนี้นะคะ อันนี้คือเดิมโรงงานแน่นอน ถัดมาที่บริเวณกาบข้างเลย อ่ะ ให้ดู ให้ดู คมกริบเลย จะบาดนิ้วอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะ นี่ สัญลักษณ์นะ ไฟแท้ต้องมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ตาไฟแท้ไม่มีการถูกเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่คันหน้าขาวๆ สวยๆ กริบๆ น็อต มาร์คเหลืองๆ โรงงานซ้ายขวาอยู่ครบนะคะ เพราะตรวจสภาพให้แล้วไง แต่อันนี้ให้ซูมให้ดูทีหนึ่ง สัญลักษณ์นะคะ ไฟหน้านะคะ แท้นะ อันนี้พลาสติกแขวนไฟหน้าไม่มีแกะไม่มีถอดน็อตไม่มีขันนะจ๊ะ แล้วก็นี่นะคะแผ่นเพจอยู่ครบหมุดเพจเอ่ยแต้มเดิมโรงงานมอกไม่มีเบี้ยวนะจ๊ะหมุดเพจไม่มีหลุดนะทุกคนนะแล้วก็สาดไปดูด้านข้างอีกเลยคราวนี้ทุกคนจะได้มั่นใจนะว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็ไมล์แท้อย่างแน่นอนเอาละค่ะเชื่อว่าหลายคนดูคันนี้กันแล้วก็เลยรู้สึกรู้สึกอยากได้จังเลยพี่เพราะว่ารู้สึกว่าผมไม่อยากใช้เงินออกรถแล้วก็ผมเอาคันนี้แหละได้เหมือนใหม่ไมล์น้อยนะคะเงินออกรถไม่ต้องใช้ป้ายแดงเปลี่ยนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขาวแล้วนะคะได้ขาวเหมือนกันเลยนะคะที่สำคัญคันนี้มันที่ย้ำไปเลยค่ะใครที่ดูมาจากคลิปนี้นะคะแล้วก็มาถึงวิดีโอท้ายสุดนี้ค่ะสำหรับเจ้าคันนี้รับโปรโมชั่นจากโบไปเลยนะราคาปกติหน้าร้านขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ สองหมื่น วันนี้ใครที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นเอาไปเลยค่ะกับราคาสุดพิเศษค่ะเหลือที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาททุกคนและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะทุกคนค่ะเรายังมีการรับการเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้ด้วยต่อที่ศูนย์ISUZUนานสูงถึงสองปีและต่อที่สองนะคะเชื่อเลยว่าตอนนี้ใครหลายคนไม่อยากจะลงทุนกับอะไรทั้งนั้นอยากจะเก็บเงินกอดไว้ในกระเป๋าแต่อยากมีรถขับและอยากเอารถคันนี้กลับบ้านปีใหม่นี้ก่อนทำยังไงดีวันนี้รับสิทธิ์ไปเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นสามารถผ่อนอีกทีปีหน้าได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูจากคลิปนี้เท่านั้นอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับโบได้นะคะเหนือกลางอีสานใต้มีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศอาชีพไหนก็ออกได้ขอแค่มีเอกสารยืนยันชัดเจนค่ะว่าคุณทำงานจริงๆนะคะใครที่สนใจรุ่นนี้คันนี้นะคะโบบอกเลยว่าถูกอกถูกใจแน่นอนบอกแล้วนะว่าไม่อยากได้แม็กนี้ไม่อยากได้ล้อชุดนี้อยากได้ล้อเดิมทักมาเดี๋ยวจัดให้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ